เจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ผู้กอบกู้เอกราช ณ ดินแดนแห่งลุ่มแม่น้ำโขง ดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและอารยธรรมโบราณ หลวงพระบาง เมืองมรดกโลกที่ยังคงอบอวลไปด้วยมนต์ขลังของอดีต ที่นี่คือจุดกำเนิดของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ทรงมีบทบาทสำคัญในการสร้างชาติลาวสมัยใหม่ เจ้าศรีสว่างวงศ์ประสูติเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม คศ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ท่ามกลางบรรยากาศของอาณานิคมฝรั่งเศส พระองค์คือพระราชโอรสของพระเจ้าสักกรินทรฤทธิ์ กษัตริย์องค์ที่ สิบสอง แห่งหลวงพระบาง ชีวิตในวัยเยาว์ของพระองค์เต็มไปด้วยการศึกษาที่ก้าวหน้าเกินกว่ากาลเวลา พระองค์ทรงถูกส่งไปศึกษาที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ณ โรงเรียนอาณานิคม ซึ่งเป็นสถาบันชั้นนำสำหรับบุตรหลานของชนชั้นสูงในอาณานิคม การศึกษาในดินแดนยุโรปนี้เองที่หล่อหลอมให้พระองค์มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและเข้าใจโลกตะวันตกอย่างลึกซึ้ง เมื่อพระชนมายุ สิบเก้า พรรษา ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ พระองค์ได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งหลวงพระบาง การขึ้นครองราชย์ของพระองค์เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่โลกกำลังเข้าสู่ยุคแห่งความผันผวน ทั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองได้ส่งผลกระทบต่อภูมิภาคนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บทบาทที่โดดเด่นของพระองค์คือการรักษาสถานะของอาณาจักรหลวงพระบางภายใต้การปกครองของฝรั่งเศส พระองค์ทรงใช้พระปรีชาสามารถในการเจรจาต่อรองกับฝรั่งเศส เพื่อให้ชาวลาวยังคงมีพื้นที่ในการปกครองตนเอง และรักษาเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมไว้ได้ จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญมาถึงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อญี่ปุ่นเข้ายึดครองอินโดจีน การกระทำนี้ได้สร้างแรงกระเพื่อมให้แก่ขบวนการเรียกร้องเอกราชของลาว ในขณะนั้นเอง เจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ทรงมีบทบาทสำคัญในการรักษาเสถียรภาพของประเทศ พระองค์ไม่ยอมให้ญี่ปุ่นเข้าแทรกแซงกิจการภายในของลาวได้อย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นการวางรากฐานอันมั่นคงให้แก่การประกาศเอกราชในเวลาต่อมา หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ฝรั่งเศสพยายามกลับมาปกครองลาวอีกครั้ง แต่ประชาชนลาวได้ลุกขึ้นสู้เพื่อเอกราช ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก หลังจากที่ลาวได้รับเอกราชชั่วคราว เจ้าศรีสว่างวงศ์ได้ทรงมีบทบาทสำคัญในการรวมอาณาจักรลาวทั้งสาม คือหลวงพระบาง เวียงจันทน์ และจำปาสัก ให้เป็นปึกแผ่น และสถาปนาราชอาณาจักรลาวขึ้นมาอย่างเป็นทางการ ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ลาวได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์จากฝรั่งเศส เจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์จึงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชอาณาจักรลาว ในยุคที่ประเทศเพิ่งได้รับอิสรภาพ พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่อการพัฒนาประเทศในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา สาธารณสุข และการสร้างสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวลาว และเป็นองค์อุปถัมภ์ที่สำคัญของเพื่อพุทธศาสนา ซึ่งเป็นเสาหลักทางจิตวิญญาณของชาติ ในฐานะประมุขของรัฐ พระองค์ทรงสานสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน และนานาชาติอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับไทยและฝรั่งเศส เจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ทรงปกครองประเทศอย่างยาวนานถึง ห้าสิบห้า ปี พระองค์สวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า พระชนมายุ เจ็ดสิบสี่ พรรษา การจากไปของพระองค์เกิดขึ้นในห้วงเวลาที่ประเทศกำลังสั่นคลอนจากความขัดแย้งภายใน ระหว่างรัฐบาลราชอาณาจักรลาว กับขบวนการประเทศลาว ความสงบสุขที่เพิ่งได้มาพร้อมกับเอกราชกำลังถูกบ่อนทำลายด้วยอุดมการณ์ที่แตกต่างกัน และพระราชโอรสของพระองค์ เจ้ามหาชีวิตศรีสวรรค์วัฒนาได้ขึ้นสืบราชสมบัติต่อไป แม้สถานการณ์ทางการเมืองจะตึงเครียด แต่การเตรียมงานพระราชพิธีถวายพระบรมศพก็ยังคงดำเนินไปอย่างยิ่งใหญ่และเคร่งครัดตามโบราณราชประเพณี ภาพจากนิตยสารต่างประเทศอย่าง Life Magazine ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้บันทึกวินาทีประวัติศาสตร์นี้ไว้ ทำให้โลกได้เห็นความยิ่งใหญ่และสง่างามของพระราชพิธีอันเก่าแก่ของลาว ภาพที่ยังคงตราตรึงอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์คือ ขบวนแห่ชักศพอันโออา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของราชสำนักลาว พระบรมศพของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ในพระโกศถูกอัญเชิญประดิษฐานบนราชรถที่สร้างเป็นรูปพญานาคอันศักดิ์สิทธิ์ มีบุษบกตั้งตระหง่านอยู่กึ่งกลาง ราชรถถูกชักลากอย่างช้าๆ โดยเหล่าเจ้าพนักงาน ทหาร และข้าราชบริวาร ท่ามกลางการแสดงความเคารพจากพสกนิกรที่หลั่งไหลมาจากทั่วสารทิศ ในขบวนแห่ที่เคลื่อนผ่านถนนหลวงนั้น มีแถวทหารยืนถือธง อันเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศ ข้าราชบริวารแต่งกายด้วยชุดสีขาวสะอาดตา แสดงถึงความอาลัยและบริสุทธิ์ใจ นักเรียน ข้าราชการและประชาชน ยืนเรียงรายตลอดสองข้างทาง พระเมรุมาตรถูกสร้างขึ้นอย่างวิจิตรตระการตา ณ วัดพระธาตุหลวงเมืองหลวงพระบาง และเพื่อเป็นสถานที่ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ นี่ไม่ใช่เพียงงานศพของกษัตริย์ แต่เป็นงานที่แสดงออกถึงความเคารพสูงสุดที่ประชาชนมีต่อพระมหากษัตริย์ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจ พระราชพิธีถวายพระบรมศพของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ไม่เพียงแต่การส่งเสด็จกษัตริย์ผู้เป็นที่รักเท่านั้น แต่ยังถือเป็นพระราชพิธีถวายพระบรมศพของพระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายที่จัดขึ้นอย่างสมพระเกียรติภายใต้ระบอบราชาธิปไตยของราชอาณาจักรลาว เพราะหลังจากนี้ไม่นาน ลาวจะก้าวเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ที่ระบอบกษัตริย์จะสิ้นสุดลงทำให้พระมหากษัตริย์องค์ต่อไป คือเจ้ามหาชีวิตศรีสวรรค์วัฒนาไม่ได้รับการจัดพิธีในลักษณะเดียวกันนี้ พิธีนี้จึงเป็นเหมือนม่านสุดท้ายที่ปิดฉากยุคหนึ่งของประวัติศาสตร์ลาว ทิ้งไว้ซึ่งความทรงจำอันงดงามของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงอุทิศตน และมรดกทางวัฒนธรรมที่ยังคงดำรงอยู่ เรื่องราวของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์เป็นเสมือนบทบันทึกประวัติศาสตร์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความกล้าหาญ วิสัยทัศน์ และความทุ่มเทของกษัตริย์ ผู้ทรงนำพาประเทศชาติให้ก้าวผ่านพ้นยุคแห่งอาณานิคมไปสู่การเป็นเอกราช พระองค์คือสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง และความเป็นปึกแผ่นของชาติลาว ที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของชาวลาวตราบจนทุกวันนี้